สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาที่ในงานออกพรรษาของบ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดินสำรวจอยู่นะคะ
สวยแห่งบริการ jubjoy อะไรเหรอ
มาด้วยกันก็มาถ่ายกันนะคะทุกคน ก็มาเดินดูในงานก่อนนะคะ ดูลาดเลาก่อน ก็ยังไม่แสดงนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะคะ ยังไม่ได้เริ่มทำการแสดงนะคะทุกคน ก็คนก็ยังไม่เข้ามา พาคุณเพื่อนมา เธอจะกินอะไร ตอนนี้เราก็อยู่ในงานนะคะทุกคนรอหมอลำอีสานโชว์เปิดวงนะคะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึง ก็จะมีของมาขายในงานไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นกลุ่มๆนะคะทุกคน ประเพณีออกพรรษาจะมีทุกปีนะคะ ก็แต่ละปีอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ ก็รอเปิดงานนะคะ ตอนนี้ ถ่ายบรรยากาศพลางๆไปก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวค่อยตามต่อนะคะ